ที่ที่นุ้ยอยู่นี้นะคะ รวมเอาความบรรเจิดไว้หลายอย่างมากเลยค่ะ เริ่มด้วยของที่เราเห็นกันอยู่บ่อยๆ สีสันฉูดฉาดแบบนี้หลายๆคนคงจะเคยเห็นกันตอนเด็กๆ แต่ที่นี่เขายังสร้างความบรรเจิดด้วยการนำของต่างๆ มาจัดตกแต่งให้ดูเก๋ไก๋ไม่ยากเลย เอาเป็นว่านี่แค่น้ำจิ้มเข้ารายการเท่านั้นนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าในรายการมีอะไรมากกว่านี้ ไม่ต้องรอแล้วล่ะค่ะ ไปติดตามได้เลย สวัสดีค่ะ มาพบกันเวลาบ่ายโมง 5 นาทีทางโมเดิร์นไนน์ทีวีแห่งนี้นะคะ คุณผู้ชมจำได้แล้วใช่ไหมเป็นเวลาของรายการบรรเจิดนั่นเอง ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ และนุ้ยนะคะ รับหน้าที่ประเดิมเป็นผู้นำความบรรเจิดมาให้ผู้ชมได้ชมกันเป็นคนแรกแต่คนต่อไปคนนี้ค่ะ ที่จะมาเสนอไอเดียบรรเจิดบรรเจิดให้กับเราได้ชมกัน คุณผู้ชมคงจะรู้จักวงเกอรี่เบอรี่ใช่ไหมคะ แต่คงจะไม่รู้จักแน่เลยว่าเบื้องหลังความสวยความงามเสื้อผ้าหน้าผมเนี่ยนะคะ จะเป็นใครนุ้ยว่าไปชมกันเลยดีกว่าค่ะในช่วงบรรเจิด First Style ค่ะ
ช่วงบรรเจิด Plus Style สนับสนุนโดย British American
มาดูมาดูดูมาดูให้ชิดขยับเข้ามาอีกนิดซูมมาซูมใกล้ๆนี่ใช่ไหมคือความรักใช่หรือเปล่าขอบฟ้าที่เคยสีเทา
คืนนี้อ้างว้างคืนนี้เหน็บหนาวคืนนี้ปวดร้าวทรมานใจเหลือเกิน
รักเธอเริ่มจากร้อยนับวันนานไปยิ่งน้อยลง ฉันต้องทนเจ็บช้ำเฝ้าดูความรักที่สวนทาง
ไม่ใช่ วันนี้หรือวันไหนเธอก็ไม่เอา
รู้ไหมคะว่าคนที่อยู่เบื้องหลังการแต่งตัวในคอนเซปต์อัลบั้มของนักร้องเหล่านี้คือใคร ไปรู้จักเธอกันเลยค่ะ
คือหน้าที่ของเราเนี่ยคือ ตั้งแต่การรับ brief รับคอนเซ็ปต์มา แล้วพอถ่ายปกเสร็จปุ๊บก็คือจะจบหน้าที่ของเราก็คือ อย่างที่เห็นว่าสมมติว่าศิลปินแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะมี ภาพจำเสื้อผ้าเราก็คือเสื้อผ้าคอนเซ็ปต์คือภาพจำของศิลปินนั้นๆนะคะยกตัวอย่างเจอรี่เบอรี่อะไรเงี้ยก็แบบอ๋อกลุ่มนี้ก็คือแบบเสื้อผ้าอันนี้นะคือเซ็กซี่นะเป็นสาวๆอะไรเงี้ยค่ะหรือเคซีปั๊บนี่ก็อาจจะแบบให้มันเป็นแบบเอ้ยน้องดูเกาหลีอะไรเงี้ยแบบ ประมาณว่าวัยรุ่นหินเหล็กไฟก็จะเป็นแบบพี่ๆก็จะดูแบบร็อกมากอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบแฟชั่นนิดๆอะไรเงี้ยค่ะก็ขึ้นอยู่กับ การที่ทำให้คนคนนึงดูดีได้ เริ่มจากอะไรล่ะคะก็คงจะเริ่ม จากการที่ต้องรู้จัก ตัวคนคนนั้นก่อนหรือว่ารู้จักถ้าสมมติว่าเป็นตัวเองก็จะต้องรู้จักตัวเองก่อนว่าเอ้ยคนคนนั้นหรือตัวเราอะไรเงี้ย character เป็นอย่างไร ทำให้ตัวเองดูดีอะค่ะ ก็จริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับความมั่นใจของคน อันนี้คือสิ่งสำคัญเลยถ้าสมมติว่าเราไม่มั่นใจอะยังไงมันก็แบบไม่ออกมาจากข้างในมันก็ดูแบบ มันก็ มั่นใจเนี่ยแหละค่ะจะดีที่สุดแต่ว่า ก็ไม่ใช่แบบว่ามั่นใจในทางที่ผิดๆอะไรเงี้ยบางทีก็ต้องดูด้วยว่ามันไม่แบบมากเกินไปแล้วก็สไตล์ของเราหาตัวเองให้เจอ
ถ้าอยากจะให้สวยทั้งตัวตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าแล้วก็คุณผู้ชมต้องมองก้มลงไปอีกค่ะ คุณผู้ชมคะไม่ใช่ค่ะก้มลงไปอีกค่ะ อีกนิดนึงค่ะ ถูกต้องแล้วล่ะค่ะเรื่องของเท้านั่นเองค่ะเพราะว่าเท้านั้นมีความสำคัญต่อระบบร่างกายมากๆเลยนะคะเพราะถ้าเกิดว่าถ้าเท้าเราเนี่ยมีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยนะคะปวดเมื่อยไปทั้งตัวเลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะนุ้ยมีเคล็ดลับการดูแลเท้าจากสาวดีกรี Miss Thailand Universe มาฝากคุณผู้ชมไปชมกันเลยค่ะ
ช่วง Good Foot Care สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพเท้าสกอร์
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมจำกันได้ไหมคะเหน่งเองค่ะ คุณธิดาเย็นประเสริฐอดีตมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์สคนแรกค่ะ และปัจจุบันนี้เหน่งก็ทำหน้าที่เป็นนางฟ้านะคะก็เป็นแอร์โฮสเตสไงล่ะคะ อาชีพแอร์โฮสเตสก็เป็นอาชีพหนึ่งนะคะ ที่เหน่งใฝ่ฝันอยากจะทำมานานแล้วล่ะค่ะ แล้วก็เชื่อว่าผู้หญิงอีกหลายๆคนก็คงอยากจะมาสัมผัสอาชีพนี้เหมือนกันใช่ไหมล่ะคะ และตอนนี้เหน่งก็ทำหน้าที่ให้กับบริษัทการบินไทยค่ะ ชุดที่เหน่งใส่ทำงานอยู่บนเครื่องเนี่ย ก็เป็นชุดที่เหน่งรู้สึกภาคภูมิใจมากนะคะ เพราะมันสะท้อนถึงความเป็นไทยของเราซึ่งเหน่งนะคะ ก็จะต้องดูแลบุคลิกภาพของตัวเองให้ดีอยู่ตลอดเวลาค่ะ ทั้งรูปร่างหน้าตาและก็รอยยิ้มค่ะ แต่ด้วยลักษณะงานของเหน่งนะคะ ก็คือเหน่งจะต้องเดินแล้วก็ยืนเป็นเวลานานค่ะ ซึ่งบางครั้งเนี่ยก็ทำให้รู้สึกปวดขาแล้วก็เมื่อยเท้านะคะเหน่งก็มีเคล็ดลับง่ายๆค่ะ คือหลังจากที่ทำงานเสร็จว่างๆเนี่ยเหน่งก็จะยืนแล้วก็เขย่งปลายเท้าขึ้น10 ครั้งแค่นี้ก็จะช่วยให้เราคลายความเมื่อยลงได้แล้วค่ะ จากการที่เหน่งจะต้องใส่รองเท้าส้นสูงยืนเป็นเวลานานๆหรือเวลาทำกิจกรรมอื่นๆเนี่ยนะคะเหน่งก็เลยจะต้องหาวิธีทำให้คลายเมื่อยล้าค่ะ ซึ่งเวลาที่เหน่งใส่รองเท้าส้นสูงนานๆเนี่ยน้ำหนักตัวของเราก็จะตกลงมาอยู่บริเวณฝ่าเท้ามากที่สุดนะคะ ซึ่งบางครั้งเนี่ยเหน่งก็จะรู้สึกปวดเท้ามาก แล้วก็มีอาการพองบริเวณฝ่าเท้าด้วยค่ะ เหน่งจึงเลือกใช้เจลรองฝ่าเท้าที่เหมาะกับรองเท้าส้นสูงใส่ป้องกันไว้ก่อนที่จะไปทำงานนะคะ เพราะว่าจะสามารถป้องกันการปวดแล้วก็พองบริเวณฝ่าเท้าได้ค่ะ ที่สำคัญยังสามารถนำออกมาทำความสะอาดได้ด้วยนะคะ หรือถ้าเหน่งรู้สึกว่าเท้าของเราเนี่ยร้อนแล้วก็ล้าเหน่งก็จะใช้สเปรย์ที่ช่วยเพิ่มความเย็นให้กับเท้าค่ะก็จะทำให้เท้าของเราสดชื่น แล้วก็ช่วยระงับกลิ่นเท้าได้ด้วยค่ะ เพียงแค่นี้เหน่งก็พร้อมที่จะทำงานต่อไปแล้วล่ะค่ะ สุขภาพของเท้าเหน่งถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญอย่าลืมใส่ใจและดูแลกันด้วยนะคะ
ช่วงไอเดียบรรเจิด สนับสนุนโดย เกาะช้างรีสอร์ทแอนด์สปา
สวัสดีครับ ผมหม่อมเอกนะครับ หายหน้าหายตากันไปนานนะ <laughs> ทำไมถึงเปิดธุรกิจร้านอาหารล่ะครับ ก็คือว่าร้านนี้นะฮะต้นฉบับก็เป็นของคุณพ่อนะฮะดั้งเดิมมาเลยนะครับหม่อมเหยินหม่อมเอ็มนะฮะป้ายตัวเบ้อเร่อเลย ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเทียบกับร้านเก่าของคุณพ่อด้วยก็ประมาณ คุณพ่อเปิดมา5 ปีนะครับ ตอนนี้เพิ่งเริ่มมาทำได้ประมาณ ครึ่งปีเองฮะเพราะว่า ใช้ระยะเวลาที่จะออกแบบความคิดค่อนข้างนานพอสมควรเพราะว่าบอกตรงๆเองไม่ถนัดเลยนะฮะถนัดทางด้านการแสดงอะไรเงี้ยร้านอาหารมันก็ค่อนข้างที่ค่อยๆเรียนรู้กับมันไปค่อยๆซึมซับให้แล้วก็ ความเข้าใจมันต้องมากกว่านี้อีกนะคิดว่าแต่ว่าช่วงที่ผ่านมานะฮะประมาณครึ่งปีเนี่ย เอกเข้ามาทุกวันเลยแม้กระทั่งทำร้านตกแต่งร้านอะไรเนี่ยเอกก็จะมาดูแลตลอดไม่เคยหยุดห่างออกไปจากร้านเลยช่วงนี้นะฮะสไตล์ของร้านนะครับ ก็เป็นแนวไทยประยุกต์นะฮะด้านบนก็จะเป็นแบบว่าผู้ใหญ่นั่งทานได้นะฮะ เหมือนย้อนยุคกลับไปในอดีตตอนสมัยเด็กๆนะฮะคือแบบว่าอยากไปเที่ยวตามแบบกลุ่มวัยรุ่นมากแต่ว่าวัยรุ่นนี่คือแบบเด็กๆเขาจะอยู่กันในนั้นเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะเราก็เลยจะจัดร้านนี้ขึ้นมาคือผู้ใหญ่นั่งได้เด็กนั่งได้ด้วยนะครับเป็นแบ่งเป็น2โซนนะฮะไอเดียของเอ็กซ์ครับตอนนี้ก็คืออยากได้จอมอนิเตอร์มากกว่าฮะเพราะว่า โซนข้างบนนี้ที่เอ็กซ์ทำช่องเอาไว้ก็คือจะเอาไว้แบบว่าติดจอมอนิเตอร์นะ ขาดการตกแต่งอีกนิดหน่อยครับตอนนี้นะฮะประสบการณ์ธุรกิจนะครับอย่างแรกเลยก็ต้อง อดทนนะฮะ อดทนในสิ่งที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะวันนี้แล้วก็วันข้างหน้านะครับต้องหนักแน่นให้มากที่สุดฝากไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าจะทำธุรกิจนะทางด้านอาหารนะฮะไม่ยากนะครับ ขออย่างเดียวให้อดทนขยันอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนานะครับแค่นี้เองครับ ขอบคุณมากครับ
แหมวันนี้นะคะรู้สึกผ่อนคลายมากๆเลยค่ะ